มีผู้เยี่ยมเยียนจากดวงจันทร์นับครั้งไม่ถ้วน เพื่อทำเครื่องประดับให้เรา และนี่คือนักล่า 28 คน
ถอยเร็ว มาทางนี้
ฟอส
ถึงแม้จะกลายเป็นแบบนี้ แต่ถ้ารวบรวมมันกลับมาได้ทั้งหมด
แม้ว่าเราแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ยังสามารถกลับมามีชีวิตได้
ก็จะกลับสู่สภาพเดิม
กับถ้าได้รวบรวมกลับมาได้มากพอ
นี่ยังไม่ไปทำงานอีกเหรอ แม้ว่าฉันจะอยู่ที่นั่น ฉันก็ยังมีความกล้าหาญนะ
ฟอร์ดฟอร์ฟิไลงานของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว
ยังหรอกจะต้องเท่มากกว่านี้
ถ้าเป็นชินฉะอาจจะรู้ก็ได้นะ
ชินฉะเหรอ
ถ้าจะมาหาฉันก็ต้องระวังด้วย เพราะถ้าโดนพิษมันแล้วคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขูดมันออก
แค่ได้อยู่ใกล้เธอ ก็รู้สึกอึดอัดแล้ว
ทำให้เธอถูกขังอยู่ในเวลากลางคืน
ฉันรออยู่ที่นี่ เพื่อให้มีคนพาตัวไป ฉันไม่อยากแปดเปื้อน ไม่อยากสู้อีกแล้ว
เธอบอกว่าเธอไม่อยากสู้ แต่เธอก็ยังมาช่วยฉัน
ผู้ชายคนนั้นคงเป็นที่น่าผิดหวังและไร้ประโยชน์
ฉันเชื่อว่ามีใครสักคนต้องการฟอนแน่ๆ
นั่นใช่อาวุธใหม่ที่จะหลอมพวกเราและนำไปสู่ดวงจันทร์หรือเปล่า
นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนถามแบบนั้น ครั้งหน้าต้องช่วยให้ได้ ชินชา ถ้าอย่างนั้น ห้ามพูดอีกนะว่าต้องไปที่ดวงจันทร์นะ